ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำสินค้าอีกชิ้นหนึ่งครับ คือหูฟังแบบระบบ high-end นะครับ ก็เป็นการรูชนอะไรก็ได้ เอ่อเป็นระบบ ตัดเสียงได้ดีมากครับ เรียกว่าระบบเอ่ออะไรนะฮะ บี โอ Boost Boost นี่ครับ ระบบ high-end เลยนะครับ ก็คือตัดเสียงร้อง ตัดเสียงรบกวนจากข้างนอกมาข้างในนะครับ นี่ปุ่มนี้ครับเป็นการตัดเสียง ไปหน้าแล้วก็ถอยหลัง แล้วก็นี่ปุ่ม power นะครับ ก็คือปุ่มนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมีตัว ระบบไฟแล้วก็มีตัวแบบ นี่ที่ชาร์จแบตตรงนี้นะครับ ระบบ high-end นะครับ นี่ครับ ลักษณะของเขาก็สุดยอดมากครับ ใช้กับ iPhone iPad นะครับ แล้วก็ iTunes นะครับ หรือว่าโทรศัพท์ต่างๆที่เป็นระบบ high-end เรียกว่าระบบ จะมีลักษณะเป็น เอ่อใช่ไหมแหละ ดิจิตอลนะครับ ก็คือแบบเป็นเสียง surround นะครับ ตัวเครื่องนี้เป็นตัวรับนะชาร์จชาร์จสองชั่วโมงครับ อยู่ได้สิบ สิบหกชั่วโมง ถ้าซื้อจาก เอ่ออเมริกาครับ ซื้อจากอเมริกา ก็ลักษณะอ่านี้ฮะ ถ้าซื้อจากอเมริกานะก็คือ เจ็ดประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท นะซื้อที่ฮ่องกงนะครับ หมื่น หมื่นพันบาท แต่บ้านเราครับหมื่นสามถึงหมื่นสี่นะครับ ลักษณะของ หูฟังแบบ high-end นะครับ จะมีตัวควบคุม control นะครับในรับเสียง รับเสียง นี่ไมค์อยู่นี่นะครับ ไมค์ไม่รู้เล็ก นี่บวกลบคูณหารจะรับหรือว่าเปิดเสียงนะครับ ก็จะมีตัว ซ็อกเก็ตนะครับในการเก็บนะครับ กระเป๋าอย่างดีมาก มีบ้านเรานะอย่าลืมครับหมื่นสามถึงหมื่นสี่นะครับ ยี่ห้อนี้ตัดเสียงได้ดีมากนะครับ คือ แต่ว่ามีข้อเสียคือถ้ามี รถผ่านรถมอเตอร์ไซค์ผ่านครับ มันจะประมวลผลไม่ทัน จะมีเสียงเข้ามาเล็กน้อยครับ แต่ว่าถ้าเป็นเราเปิดเสียงลมจากข้างนอกรถในรถยนต์ครับ หรือว่าเสียงวิทยุจากในในรถยนต์นะครับ มันก็ตัดเสียงไปเลย ก็เหมือนเราอยู่ในห้องครับ ห้อง ห้อง เงียบแล้วจะได้ยินเสียงจากโทรศัพท์ หรือว่าจากจากเพลงจากโทรศัพท์ หรือว่าจากใน iPhone iPad หรือว่าในโทรศัพท์ต่างๆนะครับ ก็อย่าถือว่า ตัว ตัวนี้ครับ ระบบ High End นะ High End นะครับนั่นคือ เอ่อเป็นตัวโชว์รูมแล้วว่าแบบ แพงเราถือว่าตัวแบบตัวท็อปเหมือนกันครับเนี่ย ก็มาหาซื้อได้นะครับ ยี่ห้อ Bose นะครับ ยี่ห้อ Bose ก็อย่าลืมครับติดตาม subscribe ของผมด้วยนะครับ ทาง YouTube หรือว่าทาง YouTube ทางผลงานทาง Facebook หรือว่าทาง พิคาซ่า ทางไลน์ทุกอย่างครับสามารถติดตาม ได้ ก็อย่าลืมครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับที่ร้านชั้นนำหรือว่า iBit iBase นะครับของหรือว่า แล้วแต่ครับร้านไหนที่มีก็สามารถหาซื้อได้แล้วสั่งซื้อตามเน็ตก็ได้นะครับ แต่ว่าพี่เขาซื้อมาจากฮ่องกงนะครับไอ้เพื่อนซื้อมาให้จากฮ่องกงนะครับราคาหมื่นหมื่นพันนะครับ แต่ว่าบ้านเราครับหมื่นสามถึงหมื่นสี่นะครับขอบคุณครับอย่าลืมกด subscribe ของผมด้วยนะครับติดตามทำผลงานของผม ขอบคุณครับบ๊ายบาย